โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาปลดล็อกสูตรอาหารทั้งหมดเลยนะครับของเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ นะครับผมซึ่งในแต่ละเมนูจะมีอะไรบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ
Richman Shop ฉลอง สามแสน sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า เจ็ดหมื่น บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากกว่าร้อยรางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค สอง ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ ไลน์
โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปปลดล็อกสูตรอาหารกันเนี่ย เราก็ต้องไปหาวัตถุดิบต่างๆก่อนนะครับผม ซึ่งวัตถุดิบของเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ย ก็ถือว่ายังดีนะที่มันไม่ได้มีเยอะมากเท่าไหร่นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยก็มีประมาณ สิบ ชนิดนะครับผม ซึ่งในแต่ละชนิดนะครับผมมันจะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ พวกแหล่งหาแหล่งเก็บอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมีรูปภาพขึ้นมาให้ดูนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้าไปดูเองเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม เรามาดูที่วัตถุดิบอันแรกนะครับผมก็คือหัวหอมทะเลทรายนะครับ จุดที่มันเกิดเนี่ยก็จะขึ้นตามในรูปเลยเนาะ คือในรูปเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผม แต่ว่าในแผนที่จริงๆเนี่ยมันอาจจะมีจุดอื่นๆด้วยนะครับ อันนี้ก็แบบแค่ให้ดูคร่าวๆนะว่ามันมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าไปเจอตรงอื่นๆที่ไม่มีในรูปเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ โอเค วัตถุดิบที่สองนะครับผมก็คือกระบองเพชรกลมนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ วัตถุดิบที่สามนะครับก็คือบีทรูทนะครับผม วัตถุดิบที่สี่เมลอนทะเลทราย วัตถุดิบที่ห้าพริก วัตถุดิบที่หกกลีบดอกกุหลาบ วัตถุดิบที่เจ็ดหัวไชเท้า และก็วัตถุดิบที่แปดก็คือว่านหางจระเข้นะครับผม โอเค วัตถุดิบทั้งหมด แปด ชนิดที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับผม ก็จะมีรูปให้นะครับว่ามันเกิดอยู่ตรงจุดไหนบ้างนะครับผม แต่ทีนี้มันก็จะมีวัตถุดิบอื่นๆอีกประมาณ สี่ถึงห้า ชนิดนะครับผมที่มันไม่มีจุดบอกนะ อันนี้ต้องให้เพื่อนๆลองไปหาเองนะครับผม ก็มาดูอันแรกกันก่อนนะ ก็คือหางติดเนื้อนะครับผม หางติดเนื้อเนี่ยมันจะสุ่ม drop นะครับผมจากอสุรกายเถื่อนเนาะ อันนี้จะเป็นมอนปกติทั่วไปเลยนะที่อยู่ตาม map วีล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปเจอตรงไหนเนี่ยก็แนะนำว่าตีเก็บไว้บ้างก็ได้นะครับผม มันก็จะสุ่ม drop เนาะ อะไรก็อีกอันนึงนะครับผมที่มันสุ่ม drop จากอสุรกายเถื่อนเหมือนกันก็คือซี่โครงนะครับผม แล้วก็อีกอันนะครับผมก็คือฟักทองเนาะ ฟักทองเนี่ยจะอยู่แถวแถวแถบพื้นที่ทรายดูดนะครับ อันนี้เนี่ยไม่มีจุดให้ดูแต่ว่าก็หาไม่ยากนะ ถ้าเพื่อนๆเปิดแผนที่วีล่าขึ้นมานะครับผมแถบพื้นที่ทรายดูดเนี่ยก็จะอยู่บริเวณประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมา warp ประตูนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้มันจะมีทรายดูดเนาะ แล้วก็ขอบขอบของทรายดูดนะครับผมมันจะมีพวกฟักทองอะไรเงี้ยวางอยู่รอบๆเนาะ แค่เรา warp มาตรงนี้ก็วิ่งเก็บได้เลยเนาะ อันนี้ฟักทองก็หาไม่ยากนะครับ โอเค แล้วก็จะมีอีกสองวัตถุดิบนะครับผมที่เราไม่สามารถไปหาเก็บได้เนาะ แต่ว่าเราสามารถซื้อได้กับ ร้านค้าที่ทำอาหารนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในแผนที่มิเรเรียนะครับผมก็ให้วิ่งมาตรงนี้เลยนะเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับผมใกล้ๆกับทางเข้าเลยนะครับเราก็จะเจอกับคนขายอาหารคนนี้นะครับผมเราสามารถเข้ามาซื้อได้นะครับโดยการใช้สกุลเงินมิล่าในการซื้อนะครับสกุลเงินนี้หาได้จากไหนนะครับผมก็หาได้โดยการใช้ชิปไทนะครับผมไปเปิดหีบรหัสผ่านนะครับหรือว่าจะได้จากการฟาร์มมินิเกมก็ได้นะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมแนะนำให้ดูไปเนาะใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ลองแวะกลับไปดูได้นะครับผมซึ่งวัตถุดิบใหม่ที่เราจะซื้อได้นะครับผมอันแรกก็คือข้าวโพดนะครับแล้วก็อีกอันที่เราต้องซื้อนะครับผมก็คือถั่วเหลืองนะครับผมอ่าอันนี้เลยนะครับโอเคพอเราเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปลดล็อกเมนูอาหารกันนะครับเรามาเริ่มที่เมนูแรกนะครับผมก็จะเป็นอาหารจานสีเทานะครับเมนูแรกเนี่ยเราจะใช้หัวหอมทะเลทรายไปสองอันนะครับแต่ว่าอันนี้ผมขอเติมน้ำเข้าไปนะเพื่อให้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันเป็นหนึ่งร้อยนะครับเราจะได้แบบปลดล็อกอาหารได้นะแต่ว่าจริงๆเนี่ยเราใช้แค่หัวหอมทะเลทรายยัดเข้าไปให้มันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำโซดาเนาะโอเคครับพอเราปลดล็อกเมื่อกี้มาแล้วนะครับผมเราก็จะได้หัวหอมทะเลทรายย่างชาโคมานะครับผมโอเคแล้วก็เมนูต่อมานะครับผมเราก็จะใช้ต้นกระบองเพชรกลมอันนี้นะครับสองชิ้นเหมือนกันนะแต่ว่าก็เหมือนเดิมนะผมจะเติมน้ำเข้าไปให้เป็นหนึ่งร้อยนะครับพอกดคราฟออกมานะครับผมเราก็จะปลดล็อกเมนูกระบองเพชรสูตรพิเศษนะครับผมก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเมนูอาหารจานสีเทานะครับทีนี้เรามาดูจานสีเขียวกันบ้างนะครับจานแรกนะครับผมเราต้องใช้บีทรูทสองอันนะครับถ้าใครมีบีทรูทเยอะๆก็เหมือนเดิมนะครับใส่ไปให้มันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าผมมีไม่เยอะเนาะผมก็จะใช้น้ำโซดาแทนนะครับผมพอกดสร้างนะครับเราก็จะปลดล็อกเมนูซุปบีทรูทนะครับโอเคเมนูต่อมานะครับผมเราก็จะใช้ถั่วเหลืองสองอันนะครับผมอันนี้ผมมีเยอะนะผมก็จะยัดไปหนึ่งร้อยเลยนะครับพอกดครับนะครับผมเราก็จะปลดล็อกเมนูเต้าหู้ทอดนะครับผมต่อมาเมนูที่สามของอาหารจานสีเขียวนะฮะเราก็จะใช้ข้าวโพดสองอันนะครับอ่าพอกดสร้างนะครับผมเราก็จะปลดล็อกเมนูข้าวโพดคลุกเกลือพริกไทยนะครับผมเมนูที่สี่นะครับผมก็จะเป็นเมนูอันนี้นะครับหางจิ้งจกย่างนะมันก็จะใช้สองอันเนาะแต่ว่าเมนูนี้เนี่ยมันก็ปลดล็อกให้เราตั้งแต่เวอร์ชันแรกแล้วเนาะที่เหลือเนี่ยเราแค่ไปหาวัตถุดิบมาครับก็พอแล้วนะครับแล้วก็เมนูที่ห้านะครับของจานสีเขียวเราก็จะใช้ข้าวโพดสองนะครับนมอีกหนึ่งนะครับผมแล้วก็เห็ดนะครับอ่าอันนี้ผมจะเติมนมไปนะเพราะว่านมมันสามารถหาซื้อได้เนาะแต่เห็ดเนี่ยเราไม่สามารถหาซื้อได้นะครับพอกดครับนะครับเราก็จะปลดล็อกเมนูซุปข้าวโพดครีมข้นนะครับผมโอเคก็หมดไปนะครับผมสำหรับอาหารจานสีเขียวทีนี้เรามาดูอาหารจานสีฟ้านะครับเราก็จะเริ่มต้นเมนูแรกนะครับผมโดยการใช้พริกสองอันนะครับแล้วก็ใช้หัวหอมอีกสองอันนะครับซึ่งหัวหอมเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้ในร้านค้าเลยนะครับผมสูตรนี้เราก็จะปลดล็อกเป็นเมนูพริกผัดออกมานะครับเมนูที่สองของอาหารจานสีฟ้านะครับเราก็จะใช้เมลอนสองอันนะครับผมแล้วก็ใช้น้ำสลัดนะน้ำสลัดเนี่ยใช้แค่สองอันพอนะครับผมโอเคสูตรนี้นะครับผมเราก็จะปลดล็อกเป็นสลัดเมลอนหวานนะครับผมแล้วก็เมนูที่สามนะครับผมเราจะใช้ฟักทองสองอันนะครับจากนั้นก็จะใช้ข้าวสามนะครับผมเนี่ยนะสูตรนี้เราก็จะปลดล็อกเมนูโจ๊กฟักทองนะครับเมนูที่สี่นะครับเราจะใช้ ซี่โครงหนึ่งอันแล้วก็น้ำผึ้งอีกสองอันนะครับผมอ่าแบบนี้เลยนะฮะทีนี้เราก็จะปลดล็อกเป็นเมนูซี่โครงย่างสูตรพิเศษแล้วก็เมนูต่อมานะฮะเราก็จะใช้โกโก้สองอันนะครับจากนั้นก็ใช้ถั่วเหลืองหนึ่งอันแล้วก็น้ำผึ้งหนึ่งอันนะครับแล้วเราก็จะปลดล็อกเมนูนมถั่วเหลืองช็อกโกแลตโอเคแล้วก็เมนูต่อมานะครับผมเราจะใช้ fiddlehead สองอันนะฮะแล้วก็ใช้บีทรูทอีกสองอันนะครับแล้วเราก็จะปลดล็อกเมนูบีทรูทใส่ fiddlehead เมนูต่อไปนะครับผมใส่เมลอนสองอันใส่น้ำผึ้งหนึ่งอันแล้วก็ใส่ข้าวนะครับผมอีกสองอันนะเราก็จะปลดล็อกขนมปังเมลอนน้ำผึ้งนะครับผมเมนูต่อไปนะฮะเราใส่ฟักทองสองอันนะฮะใส่ข้าวโพดหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ข้าวอีกสองนะฮะสูตรนี้ก็จะปลดล็อกเมนูโจ๊กธัญพืชรวมนะครับผมเมนูต่อไปเราจะใส่เปลือกหอยสองนะฮะใส่ข้าวโพดหนึ่งแล้วก็ใส่ข้าวไปอีกสองนะครับผมก็จะปลดล็อกเป็นเมนูบิสกิตข้าวโพดซีฟู้ดอีกเมนูหนึ่งนะครับผมเราก็จะใส่เป็นฟักทองสองอันแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นข้าวอีกสามนะครับแล้วเราก็จะปลดล็อกฟักทองหนึ่งนะครับเมนูต่อไปนะครับผมเราจะใช้พริกหนึ่งอันใช้หางติดเนื้ออีกหนึ่งอันนะครับผมจากนั้นก็ใส่ไข่เข้าไปแล้วก็เติมข้าวเข้าไปนะครับสูตรนี้ก็จะปลดล็อกข้าวผัดรสเผ็ดนะครับผมแล้วก็เมนูสุดท้ายของอาหารจานสีฟ้านะครับผมเราจะใช้เป็นหอยอันนี้นะครับสองอันนะครับจากนั้นก็ใช้ถั่วเหลืองอีกสองอันนะครับแล้วเราก็จะปลดล็อกเมนูซุปเต้าหู้หอยนางรมโอเคครับทีนี้เรามาปลดล็อกอาหารเมนูแรกของอาหารจานสีม่วงกันนะครับสูตรแรกนะครับผมก็ให้ใช้ว่านหางจระเข้หนึ่งอันนะครับผมจากนั้นก็เติมน้ำผึ้งเข้าไปอีกหนึ่งนะฮะแล้วก็เติมนมเข้าไปอีกสองนะครับผมแล้วเราก็จะปลดล็อกเป็นโยเกิร์ตว่านหางจระเข้เมนูที่สองนะครับผมเราจะใช้กลีบดอกกุหลาบหนึ่งอันนะครับผมแล้วเราก็จะเติมน้ำผึ้งไปอีกสองอันนะก็จะปลดล็อกเมนูชาดอกกุหลาบมานะครับผมแล้วก็เมนูที่สามนะครับผมเป็นเมนูเพิ่มเลือดที่ดีมากๆเลยนะครับอันนี้เราก็ใช้หัวไชเท้าล้วนไปเลยก็ได้นะหรือว่าถ้ากลัวเปลืองหัวไชเท้านะครับก็เติมน้ำเข้าไปเนาะก็จะปลดล็อกเป็นเมนูซุปหัวเรดิสนะครับหรือว่าซุปหัวไชเท้านั่นแหละโอเคแล้วก็เมนูที่สี่นะครับของอาหารจานสีม่วงเนาะก็คือเราจะใช้กลีบดอกกุหลาบหนึ่งอันนะครับผมจากนั้นเราก็จะเติมข้าวกล้องไปอีกสองอันนะครับแล้วเราก็จะปลดล็อกเมนูขนมปังกุหลาบนะครับผมเมนูที่ห้านะครับเราจะใช้หัวไชเท้าหนึ่งอันเนาะจากนั้นเราก็จะใช้น่องไก่นะครับผมน่องอันนี้นะครับผมอีกหนึ่งอันนะจากนั้นเราก็จะใช้ข้าวโฮมินะครับผมสองอันนะฮะสูตรนี้ก็จะปลดล็อกในส่วนของซุปไก่ต่อมาเมนูที่หกนะฮะเราจะใช้เนื้อติดมันอันนึงนะครับแล้วก็ใช้พริกอันนึงจากนั้นก็ใช้ข้าวเหมือนเดิมนะครับผมอีกสองอันนะแล้วก็จะปลดล็อกเมนูบะหมี่บาร์บีคิวรสเผ็ดเมนูที่เจ็ดนะฮะเราก็จะใช้เนื้ออันนี้นะครับผมหนึ่งอันแล้วก็ใช้พริกเหมือนเดิมเนาะจากนั้นก็เติมหางติดเนื้อเข้าไปนะครับแค่อันเดียวเนาะแล้วก็จะปลดล็อกเป็นอ่านี่นะครับผมจานของย่างคอมโบนะครับแล้วก็เมนูที่แปดนะครับเราจะใช้หัวหอมหนึ่งอันเนาะแล้วก็ใช้เนื้อซี่โครงนะครับอีกหนึ่งเนาะแล้วเราก็จะปลดล็อกเป็นเมนู ซุปหัวเรดิสและ pork chop นะครับผมและก็เมนูสุดท้ายในวันนี้ของเรานะครับผมก็คือเราจะใช้ในส่วนของมะระขี้นกนะครับผมในเวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้เราจะเรียกว่าน้ำเต้าลาดนะครับแต่ว่าตอนนี้ภาษาไทยเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นมะระขี้นกแล้วนะฮะเออเพราะฉะนั้นเราก็เรียกใหม่ด้วยเนาะแล้วก็เราจะใช้พริกอีกสองอันนะครับผมเราก็จะปลดล็อกเมนูน้ำเต้าฉีกเส้นผัดอะไรสักอย่างนะครับชื่อโคตรยาวเลยนะเมื่อกี้นะครับผมโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้เราก็ปลดล็อกเมนูอาหารนะครับผมทั้งหมดแล้วนะฮะในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่มีข้อมูลณตอนนี้นะอ่ะผมไม่รู้นะครับผมว่ามันจะมีอ่าสูตรอื่นหรือว่าเมนูอื่นอะไรเงี้ยที่ผมยังไม่ทราบหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าเท่าที่มีข้อมูลนะครับผมในเว็บไซต์ของจีนเนาะที่เขาทำออกมาเนี่ยก็คือมีประมาณนี้นะครับผมอ่าแต่ว่าตอนนี้มันขาดอีกแค่สองอันนะทุกคนอ่าอันนี้ผมไม่มั่นใจแฮะตรงนี้นะครับถ้าใครรู้ข้อมูลนะสองช่องสีฟ้าตรงนี้คือเมนูไหนนะครับผมก็พิมพ์บอกด้วยนะครับผมอ่าเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยก็จะได้มารู้ด้วยเนาะนะครับนึกว่ามันครบทุกสูตรแล้วนะครับแต่ว่าขาดอีกแค่สองอันนะโอเคจากนั้นนะครับผมพอเราปลดล็อกเมนูพวกนี้แล้วเนี่ยเราก็อย่าลืมเข้ามารับเพชรดำฟรีด้วยนะครับผมก็คือรับได้จากตรงนี้นะฮะอ่าทุกเมนูเลยนะครับเห็นไหมปลดล็อกทั้งหมดเมื่อกี้นะครับผมก็ได้หลายสิบเพชรดำอยู่นะอ่าได้เป็นร้อยแหละไม่ใช่แค่หลายสิบนะครับนี่นะได้มาเป็นร้อยเพชรดำเลยนะครับผมโอเคครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปลดล็อกเมนูอาหารนะครับผมทั้งหมดเลยเนาะของเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็สำหรับเมนูอาหารอื่นๆนะครับผมในเวอร์ชันก่อนหน้านี้เนาะใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะเพราะว่าผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับคือมีแจกสูตรทั้งหมดเลยทั้ง เก้าสิบแปด สูตรที่ผ่านมาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปต่อไปจะมีอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ